ช็อตเด็ด yesterday เมื่อวานนี้ กองกลางที่ว่ากันว่าเก่งดังถึงขนาดยอดทีมทั้งในอังกฤษหรือในสเปน อยากจะจีบเข้าไปร่วมทีม วันนี้นะครับเราจะสัมภาษณ์กับเขาเป็นภาษาอิตาเลียนครับ Daniele De Rossi ประสบความสำเร็จกับทั้งสโมสรและทีมชาติ ก็เลยอยากรู้ว่าทีมที่ดีต้องเป็นอย่างไร Qual è il fattore più importante che hai portato in tuo club?
È stata l'unione del gruppo
ทีมที่ดีครับคือแหล่งรวมกลุ่ม
e anche naturalmente la qualità
ซุปตา
dei nostri giocatori.
ที่ มีความสามัคคี
È stata una grande, una grande annata.
วันนี้คุยกันแบบบันเทิงบันเทิง พูดถึงอิตาเลียนเนี่ยต้องพูดถึงเพลงโอเปร่าโอ้โห เพลงอิตาลีนี่สุดยอดมาก ผมก็เลยอยากรู้ว่า คุณมีเพลงโปรดอะไรบ้างหรือเปล่า Qual è la tua canzone preferita? C'è una canzone in particolare che ascolti prima di una partita? De Rossi?
La mia canzone preferita è
เพลงที่ผม ชอบนั่นก็คือ
Cambia, in questo momento è
Not with Haste
Not With Haste dei Mumford Sons.
Not with haste ความหมายก็คือ เราจะมีความสุขไปด้วยกัน สนุกแบบสุดๆ แบบที่ไม่ต้องแคร์ใคร และความทุกข์ความเศร้าทั้งหลายก็จะจางหายไป ผมจะรักคุณ รักของเราจะพัฒนาแบบช้าๆ แต่ชัวร์ๆนะจ๊ะ
We will run and scream. You will dance with me. They'll fulfill our dreams and we'll be free. We will be who we are, and they'll heal our scars. Sadness will be far away.
เพลงแล้วมาคุยเรื่องหนังนะฮะ มีหนังเรื่องโปรดอะไรที่เขาดูแล้วรู้สึกว่าคึกดูแล้วอยากจะลงไปซัดกับคู่แข่งนะฮะ Qual è il tuo film preferito? Se un film in particolare che guardi prima di una partita?
Anche quello vado a periodi, diciamo La vita è bella di Benigni.
ส่วนหนังก็ Life is Beautiful
หนังเรื่อง Life is Beautiful ชีวิตช่างสวยงามนะครับ เป็นสุดยอดหนังดีที่ได้รับรางวัลอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะครับชื่อว่ากุยโด เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมากนะฮะเขามีความฝันอยากเปิดร้านหนังสือ แล้วก็มาตกหลุมรักกับครูสาวแสนสวย มีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะครับ แต่แล้วเกิดเหตุการณ์โหดร้ายสุดๆ คือเหตุการณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ยิว กุยโดเสียสละเพื่อลูกและภรรยา เพราะไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร กุยโดเชื่อว่าตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ชีวิตนั้นสวยงามเสมอ พรุ่งนี้ครับคุยเรื่องสุดสำคัญ Una fotografia แชะแชะ 16:45 น.พรุ่งนี้
ชอทเด็ด กีฬาแชมป์ จัดไป